สวัสดีครับ ขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวร้อน ศรีสุวรรณ ชี้ปม ทักษิณ กลายเป็นประเด็นร้อนเมื่อกกต. เรียกศรีสุวรรณ จรรยา เลขาธิการสมาคมองค์การพิทักษ์รัฐธรรมนูญไทย สอบปมของทักษิณ ชินวัตร อดีตนายกรัฐมนตรีคนที่ 23 ของไทย ครอบงำพรรคเพื่อไทยจริงหรือไม่ ซึ่งตอนนี้ศรีสุวรรณมีหลักฐานเพิ่มเติมเตรียมยื่นให้กับทางกกต. แล้วด้วย ต่อมาถูกเปิดเผยว่าประธานกรรมการตรวจสอบข้อเท็จจริงคณะที่ 1 สำนักงานคณะกรรมการเลือกตั้งหรือกกต. ได้มีหนังสือเรียกสมาคมไปให้ถ้อยคำเพิ่มเติมประกอบคำร้อง กรณีที่สมาคมองค์การพิทักษ์รัฐธรรมนูญไทยได้ร้องเรียนไปยังกกต. เพื่อขอให้ไต่สวนและวินิจฉัยเอาผิดนายทักษิณ ชินวัตร ครอบงำหรือชี้นำพรรคเพื่อไทยหรือไม่ กรณีได้วิดีโอคอลมาในงานเลี้ยงคล้ายวันเกิดของสสพรรคเพื่อไทย ในหมู่บ้านหรูย่านเหม่งจ๋าย เมื่อต้นเดือนตุลาคมที่ผ่านมา ทั้งนี้ในงานเลี้ยงดังกล่าวมีผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมือง ผู้บริหารพรรคการเมือง และสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร และสมาชิกพรรคเพื่อไทยอยู่ในบริเวณงาน เพื่อฟังนายทักษิณวิดีโอคอลเป็นจำนวนมาก ซึ่งมีสสพรรคเพื่อไทยได้ร้องขอนายทักษิณขออนุญาตให้คุณหญิงพจมาน อดีตภรรยามาเป็นหัวหน้าพรรคเพื่อไทย เพื่อนำศึกเลือกตั้ง และมีการคุยโวว่าถ้าเลือกตั้งครั้งใหม่พรรคเพื่อไทยจะชนะแบบแลนด์สไลด์แน่นอน ซึ่งการพูดคุยกันในประเด็นการเมืองดังกล่าว อาจเข้าข่ายการครอบงำหรือชี้นำพรรคการเมืองหรือไม่ หรือมีพฤติการฝ่าฝืนมาตรา 28 และมาตรา 29 ของพรบว่าด้วยพรรคการเมือง 2560 หรือไม่ กรณีดังกล่าวสมาคมองค์การพิทักษ์รัฐธรรมนูญไทย ได้ร้องเรียนไปยังคณะกรรมการเลือกตั้งหรือกกต. เมื่อวันที่ 20 ตุลาคมที่ผ่านมา และในวันจันทร์ที่ 8 พฤศจิกายน 64 นี้ เวลา 10 นาฬิกา กกต. ได้มีหนังสือเรียกสมาคมไปให้ถ้อยคำเพิ่มเติมประกอบคำร้องในกรณีดังกล่าว ซึ่งสมาคมจะนำหลักฐานไปเพิ่มเติมอีกมากมาย รวมทั้งคำร้องเพิ่มเติมในกรณีที่นายทักษิณพูดถึงการไม่เห็นด้วยต่อการแก้ไขประมวลกฎหมายอาญามาตรา 112 ด้วย เป็นผลให้พรรคเพื่อไทยเปลี่ยนแนวทางการขับเคลื่อนในประเด็นดังกล่าวทันที อันนี้อาจชี้ให้เห็นว่าพรรคเพื่อไทยมีความเป็นอิสระในการดำเนินกิจกรรมทางการเมืองตามที่พรบว่าด้วยพรรคการเมือง 2560 ได้บัญญัติไว้หรือไม่อย่างไร นายศรีสุวรรณกล่าวในที่สุด ท่านผู้ชมล่ะครับ มีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับ ขอขอบคุณข้อมูลจากขอบข่าว ขอบคุณครับ